สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวก็พามาชมบอนสีบ้านพี่กอยนะคะท่านผู้ชมจ๋าถึงจะมี ไม่มากแต่พี่กอยก็ หาเอามาขายให้ท่านผู้ชมนะคะ ถึงราคาก็ถูกนะคะท่านผู้ชมขาราคาจับต้องได้นะคะ มีตั้งแต่ห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทหนึ่งร้อยบาทนะคะ ของพี่กอยนะ ของพี่กอยมีแค่หลักร้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะไม่ไม่ไม่แพงนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ลูกไม้ของพี่กอยก็สวยๆแล้วมีชื่อนะคะท่านผู้ชมค่ะลูกไม้มีมีชื่อทุกกระถางเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า ท่านผู้ชมอยากได้ ลูกไม้แบบไหนโทรหาพี่กอยนะคะ วันนี้ลูกไม้สวยมากท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ เป็นเบอร์ของพี่กอยเนาะเดี๋ยวป้าแมวให้เบอร์พี่กอยก่อนนะจ๊ะ นี่นี่เลยนี่นะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ เบอร์พี่กอยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ป้ากอยบอนสีนะคะท่านผู้ชมค่ะเบอร์โทรเบอร์นี้ add ไลน์เบอร์นี้นะจ๊ะท่านผู้ชม โทรไม่ติดก็โทรย้ำๆหน่อยนะคะบางทีก็แบตเตอรี่ของพี่กอยหมดนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะเดี๋ยวป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะ เริ่มตรงนี้เลยเนาะนี่เขาเขียนชื่อไว้แล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะเขาเขียนว่าลูกไม้เรียกทรัพย์กับณเมืองนนท์นะคะท่านผู้ชมขาลูกไม้เรียกทรัพย์กับณเมืองนนท์นะจ๊ะท่านผู้ชม เรียกทรัพย์เขาจะเป็นใบกลมนะคะ เป็นใบใบสีแดงๆแบบนี้นะคะ ลูกไม้เออคือต้นแม่ของเรียกทรัพย์นะคะท่านผู้ชมขาเขาเป็นบอนณเมืองนนท์ก็เป็นบอนที่ป้าย แล้วก็ราคาแพงนะคะณเมืองนนท์นะคะ อันนี้ก็เหมือนณเมืองนนท์เลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะแต่ก็จะกัดสีมาเป็นแบบนี้นะ วันนี้ลูกไม้สวยมากท่านผู้ชมค่ะดูสิคะใบทรงกลมเลยนะคะนี่ ดูสวยมากทุกกระถางเลยท่านผู้ชม นี่นะคะป้าแมวพาชมค่ะกระถางเท่าไหร่พี่กอย
หนึ่งร้อยบาทค่ะทุกกระถางเลยนะคะ
ท่านผู้ชมค่ะดูนี่คะดูกระดูกใบเขาโอ้โหสวยมากลูกไม้สวยจริง ๆ นะคะ วันนี้สวยมากท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ นี่อันนี้ก็ใบทรงกลมท่านผู้ชมค่ะใบทรงกลม ข้างใน ก้านแดงแล้วก็มีลายนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะ สวยๆเลยท่านผู้ชมจ๋าหนึ่งร้อยบาทไม่แพงนะคะ นี่ต้นนี้แผงออกมาด่างแบบนี้เลยหนึ่งร้อยใช่ไหมพี่กอย
ค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะท่านผู้ชม
สั่งก่อนได้ก่อนนะคะ
นี่นะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมขานี่ยิ่งสวยใหญ่นะคะท่านผู้ชมขาเป็นใบทรงกลมนะคะ สวยมากค่ะท่านผู้ชมสวยนะคะ นี่ อันนี้ก็ ติดด่างมาเลยนะคะท่านผู้ชมติดด่างติดป้ายมานะจ๊ะนี่สวยๆโอ้โหนี่ยิ่งสวยท่านผู้ชมขาเหมือนเหมือนปอแก้วเลยนะคะ เหมือนเจ้าปอแก้วเลยนะคะ กระถางนี้นะเหมือนเจ้าปอแก้วเลยท่านผู้ชมดูสิคะ นี่ดูลูกไม้เขาใบกลม กระดูกใบก็แดงข้างในนี่ก็แดงโอ้สวยๆเลยวันนี้ลูกไม้พี่กอยท่านผู้ชมจ๋านี่ท่านผู้ชมดูนี่คะ ท่านผู้ชมคะถ้าชอบกระถางนี้บอกพี่กอยนะคะ ที่ป้าแมวเอ่ยว่าเหมือนเจ้าปอแก้วนะคะ นี่เป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้นะ เหมือนเจ้าปอแก้วกับพัทยาเลยนะคะ ข้างใน ข้างในกระถางในในใบเขาเนี่ยมีสองสีนะคะท่านผู้ชมมีสองสีนะนี่นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็ยิ่งสวยใหญ่เลยโอ้โหสวยมากท่านผู้ชมค่ะสวยทุกกระถางเลยนะจ๊ะนี่ป้าแมวพาชมนะ มีติดด่างมาด้วยนะคะท่านผู้ชมนี่ ใบเรียวยาวแบบนี้นะคะสวยๆเลยทุกกระถางนะจ๊ะท่านผู้ชมโอ้นี่ยิ่งสวย ท่านผู้ชมดูสิคะนี่ดูดู ดูใบเขาจะหยักๆมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่สวยๆเลย นะคะสวยมากแข็งแรงทุกต้นนะจ๊ะลูกไม้พี่พี่กอยแข็งแรงทุกต้นนะ ท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะสวยๆเลย เอาไปเลี้ยงกันนะคะท่านผู้ชมค่ะสวยๆราคาหนึ่งร้อยบาทไม่แพงจ้ะจับต้องได้แล้วสวยมากท่านผู้ชมค่ะนี่กัดเม็ดสี สวยเลยท่านผู้ชมจ๋าโอ้ยวันนี้สวยๆถูกใจป้าแมวหลายต้นนะคะท่านผู้ชมป้าแมวไม่ เอฟ นะคะท่านผู้ชมขาไว้ให้ เอฟ ซี ของป้าแมว เอฟ ป้ากอยไปนะจ๊ะ กระดูกใบชัดเจนสวยๆมากเลยค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นลูกไม้ของธาตุบางแก้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นลูกไม้ของธาตุบางแก้วนะคะท่านผู้ชมนี่มีติดด่างมาแบบนี้นะคะนี่นะคะท่านผู้ชม สวยๆเลยนะคะนี่ ธาตุบางแก้ว เหมือนเหมือนเหมือนศิลาหุ้มทองเลยเนาะพี่กอย
จ้า
อืมคล้ายๆศิลาหุ้มทองอ่ะท่านผู้ชมคะพี่กอยขายกระถางเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
ร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยบาทนะหนึ่งร้อยบาทสวยๆเลยค่ะอ่ะต่อมาด้านนี้เขียนว่าลูกไม้นางลากสด เทวีกับทิพวารีท่านผู้ชมขาไหนมาดูหน่อยซิเป็นยังไง สวยไหมสวยเหมือน นะลูกไม้นางลากสดเทวี กับทิพวารีนะคะท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมดูสิคะ เหมือนทิพวารีนะคะท่านผู้ชมขาเหมือนทิพวารีนะคะ สีก็ได้ไปทางนางลากสดเนาะท่านผู้ชมจ๋าสวยๆเลยอันนี้ก็เท่าไหร่พี่กอย
ร้อยเดียวค่ะ
หนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชมขานี่นะคะท่านผู้ชมชอบ แบบไหนก็โทรหาพี่กอยนะคะตามป้ายชื่อนะตามป้ายชื่อนะจ๊ะ ลูกไม้นะจ๊ะ ค่ะ มาด้านนี้ ด้านนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยท่านผู้ชมขาด้านนี้ยิ่งสวยถ้าเขาโตไป เขากัดเม็ดสีจะสวยมากนะคะจะเต็มใบจะสวยมากท่านผู้ชมขานี่นะคะ อ่านตามป้ายนะคะท่านผู้ชม ลูกไม้ไก่แก้วสวรรค์กับไก่มาลัยทองนะคะเป็นลูกไม้นะจ๊ะท่านผู้ชมเขาเอามาผสมกันนะคะเป็นลูกไม้ไก่แก้วสวรรค์กับไก่มาลัยทองนะจ๊ะนี่นะคะท่านผู้ชมเป็นแบบนี้นะคะเป็นลูกไม้นะ สวยๆเลยท่านผู้ชมขา สวยมากแล้วเนี่ยถ้าเขายิ่งกัดสีไปเขาจะยิ่งสวยนะจ๊ะท่านผู้ชมนี่นะจ๊ะ โอ้ยนี่ยิ่งสวยเลยหน้าตาสวยมาก กระถางเท่าไหร่พี่กอย
เจ็ดสิบบาทค่ะ
กระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละเจ็ดสิบบาทเนาะ ค่ะต่อมาด้านนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะมาด้านนี้นะคะนี่อ่านตามป้ายเลยนะคะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้ม่วงมงคลกับปรมัตนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่าต้นแม่ปรมัตน่ะเขาจะเป็นใบสีขาว สีขาวกัด กระดูกขาวนะคะท่านผู้ชมค่ะลูกลูกเอ่อต้นแม่ปรมัตนะคะส่วนม่วงมงคลเขาก็จะกัด ออกม่วงๆนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านคงจะรู้จักดีนะคะนี่เขาเอามาผสมกันนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ก็เปิด นี่นะคะเปิดหน้ามาเป็นแบบนี้นะ ใบขาวกระดูกใบก็จะออกเป็นชมพู หัวใจ เอ่ จุดกลางก็จะเป็นสีแดงนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะเป็นรูปหัวใจนะเขาจะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าต้นเนี้ยเขาจะที่ป้าแมวเคยไปดูมาเขาจะขาวเขาจะขาวนะคะท่านผู้ชมค่ะจะสวยมากนี่นะคะ เป็นลูกไม้ปรมัตกับม่วงมงคลนะคะท่านผู้ชมกระถางเท่าไหร่พี่กอย
เจ็ดสิบบาทค่ะ
ท่านผู้ชมก็โทรหาพี่กอยว่าจะเอาลูกไม้ชุดไหนนะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้สวยสวยทุกกระถางเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋าสวยสวยทุกกระถางเลยนะบางอันก็เป็นทรงพุ่มแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนี่นะคะ ไม่ใช่ว่ามีต้นเดียวนะนี่นะเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ ลูกไม้ปรมัตกับม่วงมงคลนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นชายชนค่ะกระถางเท่าไหร่พี่กอย
ชายชนสี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะสี่สิบบาทค่ะแล้วต่อมาด้านนี้อันนี้เขาจะสวยมากท่านผู้ชมจะกัดสีสวยเลยนะกระถางเนี้ยนี่ท่านผู้ชมมีแบบนี้ด้วยนี่ มีบอนกาบอยู่ในนี้ด้วยเห็นไหมคะท่านผู้ชมเขาเป็นลูกไม้เขาก็ติดกันมานะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ แต่ต้นนี้เขาจะกัดสีสวยมากต้นนี้เท่าไหร่พี่กอย เท่าไหร่จ๊ะ
เจ็ดสิบบาทค่ะ
นะเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมต้อง
ตอนนี้ขอเจ็ดสิบบาท
ต้องบอกพี่กอยนะคะ ว่ามีมีบอนกาบติดนะคะบางทีพี่กอยเขาก็มันหลายกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะบอกพี่กอยนะจ๊ะท่านผู้ชมนี่นะคะ บอกพี่กอยนะคะ มีบอนกาบติดค่ะต่อมาด้านนี้เป็นเพชรสุวรรณโชคลุ้นด่างนะคะ เพชรสุวรรณโชคลุ้นด่างพี่กอยขายเท่าไหร่จ๊ะ
เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะ นี่นะคะ
มีสองกระถางค่ะ
มีสองกระถางนะคะท่านผู้ชม ต่อมาด้านนี้เป็นลูกไม้พริกเกลือพริกเกลือมนต์สวรรค์ผสมกันนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ผสมกันนะคะ เท่าไหร่เอ่ยพี่กอยห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะนี่นะคะท่านผู้ชมห้าสิบบาทสวยๆแบบนี้นะคะพริกกับเกลือมนต์สวรรค์เขาผสมกันนะคะ เป็นลูกไม้นะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ สวยๆเลยนะคะห้าสิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมก็บอกพี่กอยได้นะคะ ว่าจะชอบราคาไหนชอบลูกไม้ชื่ออะไรนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ นี่ก็เป็นทรงพุ่มเลยนะสวยมากนะคะ อยู่ในโซนนี้นะคะ ลูกไม้พริกเกลือนะคะห้าสิบบาทบอกพี่กอยนะจ๊ะยังเหลือด้านนี้อีกค่ะท่านผู้ชมขานี่นะคะพี่กอยเขาจะติดชื่อไว้เลยนะคะ เป็นลูกไม้พญาเสือดำกับเพชรเจ็ดสีนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะพญาเสือดำกับเพชรเจ็ดสีนะจ๊ะท่านผู้ชม กระถางเท่าไหร่จ๊ะพี่กอย
พี่ก้อยขอร้อยนึงค่ะ ต้นมันสูงใหญ่แล้วค่ะ
ต้นสวยใบกัดสีสวยกัดสีขึ้นมาสวยนะคะท่านผู้ชมขาเป็นใบกลมก็มีนะคะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะพญาเสือดำนะผสมกับเพชรเจ็ดสีนะจ๊ะนี่นะคะป้าแมวอ่านตามป้ายนะเพชรเจ็ดสีนะคะ แล้วก็มาด้านนี้ค่ะ เอาให้หมดลูกไม้ก่อนเนาะด้านนี้ลูกไม้ ลูกไม้ อันนี้ไก่แก้วมาลัยทองกับผสมกับเจ็ดสีนะคะเพชรเจ็ดสีนะคะ เป็นลูกไม้เป็นเกสรของไก่แก้วมาลัยทอง ผสมกับเพชรเจ็ดสีนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ก็ออกมาเป็นลูกไม้ไก่นะคะท่านผู้ชม ใบเขาก็จะได้เพชรเจ็ดสีนะจ๊ะนี่นะคะ ออกไปสวยงามมากนะคะกระถางเท่าไหร่จ๊ะพี่กอยห้าสิบบาท
แถว แถวนี้ห้าสิบบาทค่ะ ห้าสิบบาททุกกระถางค่ะ
สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ สวยๆทุกกระถางเลยนะจ๊ะนี่นะคะห้าสิบบาทนะ สวยมากนะคะท่านผู้ชมค่ะยิ่งกัดสีเขายิ่งสวยนะจ๊ะนี่นะท่านผู้ชมก็สามารถบอกพี่กอยได้นะคะ
ค่ะ
ชื่อหมวดหมู่เขามีให้นะจ๊ะจัดตามนี้เนาะห้าสิบบาทนี่สวยๆเลยท่านผู้ชมจ๋าสวยมากค่ะนี่นะคะ ท่านผู้ชมก็ให้ป้ากอยติดชื่อที่กระถางไว้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเวลาไปถึงแล้วจะได้รู้ว่าเขามาจากสายพันธุ์ไหนเนาะท่านผู้ชมจ๋า จ้ะ แล้วป้าแมวก็พามาดูด้านนี้นะคะท่านผู้ชม ด้านนี้มีเขียนว่าพลักษ์นะคะพี่กอยขายเท่าไหร่จ๊ะพลักษ์พลักษ์
สลักขอ
เท่าไหร่
ร้อยหนึ่งค่ะ
อ่ะ วันนี้ป้ากอยขายให้หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมเพชรไอ้นี่ล่ะ
ห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะเพชรพันล้านห้าสิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชม
มีสองกระถางค่ะ
ชมพูทวีปป้ายสวยๆแบบนี้เท่าไหร่พี่กอย
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาท แล้วอันนี้ล่ะกระถางเท่าไหร่
เจ้าสาวขอห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาท อ่ะมาด้านนี้เขียนว่าอะไรเนี่ยมหาเศรษฐี มหาเศรษฐีป้ายสวยๆแบบนี้เลยพี่กอยขายเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยเดียวค่ะ
กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะท่านผู้ชมกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะบางอันเขาก็ยังไม่ได้ป้ายนะคะท่านผู้ชมจ๋าบางอันก็ยังไม่ได้ป้ายนะกระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะเจ้าจักรพรรดิล่ะ
เจ้าจักรพรรดิขอเจ็ดสิบบาทค่ะสวยมาก
เจ็ดสิบบาท แล้วต่อมาเป็นหนุมานถวายแหวนเท่าไหร่
ขอ หกร้อยค่ะ
ฟอร์มนี้ขอหกร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะฟอร์มนี้ขอหกร้อยบาทนะจ๊ะหนุมานถวายแหวนนะคะท่านผู้ชม แล้วต่อมาเป็นวิชุดา
วิชุดา ขอร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะหนุมานอมพระพาล่ะ
อันมาค่ะขอเจ็ดสิบบาทค่ะมีกระถางเดียว
เจ็ดสิบบาท กวนอู
กวนอูขอสี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทนะคะท่านผู้ชมกวนอูสี่สิบบาทนะคะ นี่ก็เป็นบอนสีของพี่กอยซึ่งว่าราคาจับต้องได้นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะสวยๆเลยนะท่านผู้ชม อืม แต่ป้าแมวชอบ ชอบชุดนี้มากท่านผู้ชมค่ะนี่ชุดนี้ชอบชุดนี้นะคะ เรียกทรัพย์ กับณเมืองนนท์แล้วก็ชอบไก่แก้วมาลัยทอง สวยๆเลย เป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้นะ นี่นะคะ โทรเบอร์พี่กอยเบอร์นี้นะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋าโทรเบอร์นี้เลยนะ ค่ะป้าแมวก็ขอสวัสดีไปกับบอนสี สวยๆของพี่กอยนะคะท่านผู้ชม สวัสดีจ้า